ພໍຢູ່ຢູ່ບໍ່? ถามความรู้สึกดีๆ เด้อ.
ພໍ
ຮະ?
ພໍຢູ່.
ພໍຢູ່.
ໂອເຄຢູ່ບໍ່ແມ່?
ໂອເຄ.
ບໍ່ໄດ້ທຸກໃຈບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ທຸກໃຈ ຄວາມກິນກໍບໍ່ໄດ້ທຸກອີກ.
ໂດຍ. ໂດຍ. ເນາະ ວ່າຊິບອກຫຼານວ່າໃຫ້ເປີດນ້ຳໃສ່ເຮືອນແດ່ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ທາງພໍ່ລາວອັນວ່າໃຫ້ເປີດນ້ຳໃສ່. ເອົ້າ ທາງອັນວ່າລຸງລີຄືເຮັດບໍ່ເຕັມໃສ່ລູກຫຼ້າຫ້ອງນີ້. ໂດຍ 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 ບໍ່ເຕັມ ດຽວໃຫ້ລຸງລີມາ ອັນນີ້ໃຫ້ລຸງລີໃສ່ໃໝ່ເດ້ນີ້. ເປີດໃສ່ລົດລູກຫຼ້າເດີ ເປີດໃສ່ໄດ້ຫຼາຍໄດ້ມາໄວ້ເລີຍລູກ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບອກວ່າ ອັນໃດກໍເອື້ອຍ ໂດຍ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງລາວ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຕ່າງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກັບລຸງເຫີມ Channel ຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມື້ນີ້ກັບບັນຍາກາດປ່ຽນແປງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ຄືຝົນຊິລົງມານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຕາມແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກະພໍດີມື້ວານພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸງກໍໄປຍື່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍື່ນໃນບ້ານໂພນສິມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບອກພໍ່ເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບອກນາຍບ້ານຮຽບຮ້ອຍວ່າ ເອົານ້ອງສົມໂອ ນ້ອງຫຼອດ ນ້ອງທັງສອງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຍ່າ ແລ້ວກະອາວເພິ່ນ ສີ່ຊີວິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລຸງກໍໄປຍື່ນໃຫ້ເພິ່ນຮັບຊາບນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢູ່ໃນການດູແລຂອງນາຍບ້ານໂພນສິມ ມາພັກອາໄສກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີເຮືອນມີຊານແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຍ້າຍສຳມະໂນຄົວຕົວເລກມາຢູ່ບ້ານໂພນສິມ ເປັນລູກບ້ານເພິ່ນ ເຮົາຈັ່ງເຂົ້າສະມາຄົມອີ່ຫຍັງກະໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍກ່ອນອື່ນກ່ອນໃດລຸງກໍຕ້ອງກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ທາງອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ລຸງໄປຮັບນ້ອງມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດທີນີ້ກະເນາະ. ເອົາ ແນວໃດກໍຕາມແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸງກະເຂົ້າມາມື້ນີ້ກະ ໂອ້ ເລີນນີ້ກະຄືຊົງເປັນແປນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງໄສຈັດແຈງແລ້ວເບິ່ງນີ້ເນາະ ກວດເລີນແດ່ ອັນນີ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງໄປ. ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາມື້ນີ້ກະລຸງກະໄດ້ແວ່ຊື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບເຂົ້າທ່ຽງມາໃຫ້ທາງອີຫຼ້າສົມໂອເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໄຂ່ຕົ້ມແດ່ ຕຳໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຫໍ່ສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ໂດຍ ນ້ອງໆເພິ່ນ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ລູກຫຼານ ກັບເຂົ້າທ່ຽງ. ໂດຍ ໂອ້ ຕຽງຄືໄດ້ສອງອັນລະຍາຍ.
ໂດຍ.
ພໍ່ຊຽງຊື້ມາໃຫ້.
ໂອ້ ທາງ ໂດຍ ສະບາຍດີ.
โดยโอ้ฝนสิตกตัวนี้ยายมื้อนี้เนาะ
ยังวะ
ฝน
สบายดี
ทางที่ โดยสบายดีบ่าวบัวพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ว่าสิไป เดินทางขึ้นซังเซโปนแม่ใหญ่เอ้ยจักสิได้ไปบ่ได้ไปบ่นี่พังเบิ่งก่อนเฮาก็ได้
โดย
บางเทื่ออยากให้ แล้วทั่วทั้งพี่ก่อนพี่น้องเนาะบางเทื่อก็สิอยากอันนี้ พา ยายก็เอาอันนี้เอามือลงก็ได้ดอกแม่ตู้โดย ว่าสิพาอันว่า บ่าวน้อยไปม้างตูบมาได้เนาะบ่าวน้อยเนาะ
โดย
ฝนตกมาห้ำหัวลูกหลานนั่นนี่เนาะ
โดย
จะนำกระพะเขา
ฮะ
จะนำกระพะเขาคันมันตก
จะหน่อยก็พาเขา
โดย
เอาอยู่ได้
โดย เพราะว่าเฮาว่าสิขึ้นเซโปนมื้อนี้น่ะว่าสิมา บอกแม่ตู้น่ะยันว่าเอ้ยลุงเฮิมไปไสพอเฮิมไปไสคือสิคล้องอีกแล้วสิว่า
ก็บ่คล้องของ
ว่าสิไปเซโปนจัก 2-3 มื้อนะแม่
โดยของเว้าว่านี่ว่าจะขึ้นเชโปนก่อนว่า
โดยเพราะว่าทางเฮาก็อยู่พุ่นนั่นเพิ่นบ่มีข้าวกินนะแม่แบบว่าเพิ่นกินมันกิน
โดย โดย โดย
อันนี้ตุตนชาติเพิ่น
โดย
เอาฟังเบิ่งเฮาก็อยากให้มัน อันนี้ก่อนเฮาก็ยังรับปากบ่ได้ว่าเฮาสิขึ้นมื้อนี้บ่บางเทื่ออาจสิเป็นวันอาทิตย์พุ่นแหละอาจสิมื้อสองมื้อเพราะว่าเฮาคันว่ามัน
โดย
ยังอยู่ก็สิได้ให้บ่น้อยเนาะบ่น้อยเนาะไปม้างตูบมาเนาะ
โดย
ไปนำกันมาบางเทื่อก็ สิเอาทีมงานอยู่บ้านเฮามาก็ได้แหมน้ำบ่าวเฮามาม้างไปม้างซอยกันอยู่พุ่นนะไปม้างได้แก่มาเลยเนาะ
โดย โดย โดย
เฮ็ดได้พี่น้องเพราะว่า เฮาอยากให้มันว่า เฮ็ดกระเถิบเกาะออกมานี้เนาะแม่เนาะ
โดย
ให้มันนี่พี่น้องแบบว่า
พออายเหาะอันนั้นอายคนอายหอนเขา
แม่น โดย
ก็ได้
เป็นแน่นอนคักอยู่มื้อนี้เลขออกได้มื้อนี้เนี่ยบ่มีไผฟันจักคน
เลขออกบ่พันหยังช่อยง่อย
เอาแล้ว
เห็นแต่พันว่าพ่อมา
ฝันว่าพ่อมา โอ้ยจักหน่อยก็มาแล้วจักหน่อยก็มาแล้วบ่โดนดอก โดย พี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็มาว่าสิมาอัน พาบ่าวน้อยไป ม้างตูบแต่ว่า ทางทีมงานว่าทางบ่เตียงว่าขึ้นเซโปนมื้อนี้
โดย
เอาก็ฟังเบิ่งว่าเฮาสิได้ขึ้นบ่เฮายังสองจิตสองใจอยู่ว่าสิขึ้นมื้อนี้หรือว่าสิ หารอก่อนหั้นนะแม่
โดย
ได้หยังน่ะกินข้าวเช้ามื้อเช้านี่
เสียบเอ็นกินปิ่งเอ็น
ยัง เก็บเพตอนเช้า
เออเฮาซื้อห่อส้มมากับไข่ต้มกับนี่นะตำบักถั่ว
เฮ็ดเวียกแล้วเอามาปั้นโดย
เฮาก็บ่ทันกินข้าวเช้าเลยเด้เฮาก็โอ้ย
จามซื้อมื้อนั้น
พอยังไม่ได้กินครับ
บ่ยังบ่ทันได้นี่อยากลูกหลานเลย
ตำบักถั่ว
ก็สิได้ไปซื้อหั้นซื้อนี่ได้ไหมหลายอย่างหลายแนวเฮาก็ได้
โดย
ฟังเบิ่งว่า
แล้วก็ หยังหมกปลานี่
โดย
แม่เฒ่ากิน
มื้อเช้าไผเข้ามาหา
พอเสียง
อ๋อเพิ่นเอาเตียงมาให้บ่
เพิ่นเอามาแต่คืนนี่
มาเมื่อวานนี่
เพิ่นเอามาแต่วานนี้
โดย
ดีแล้วดีแล้วพอได้เฮาอันนี้เฮาก็ต่อไปพุ่นกับไว้วาง ถ้วยวางบ่วงเนาะแม่เนาะ
โดย
วางถ้วยวางบ่วงพอได้บ่ให้มันเปื้อนมันเปื้อนว่าง่ายๆซะ โดย โอ้ไก่น้อย4ตัวน่ะปล่อยเลยบ่แม่
โดยมาเมื่อนั้นก็ปล่อยเมื่อนั้นเลย
คักเลยนะ มันยังบ่มีแต่คอกมันนี่แหละเนาะเฮ็ดคอกไว้เนาะ
โดย นอนตาราง
โดย อันที่จริงมันต้องมีคอกมันนะแม่เฮ็ดคอกก็ได้แบบเฮ็ดคอกข้างหลังพุ่นข้างพุ่นก็ได้ผู้ทางผู้ แม่น ทางพุ่นแม่บ่ได้เก็บบ่แม่บ่ได้กวาดบ่อัน
ยังก็เอาตอน
สิปลูกผักปลูกหญ้าหม้องใด
ทั้งหมดแล้วก็
ทางหลังเนาะ
โดยเขาพอเตรียมว่าปลูกรถปลูกยังปลูกรถ
โด ยปลูกหยังก็ปลูกโลดทางน่ะเฮาเก็บคกกวาดเรียบร้อยแล้วเฮาก็บริบัติเอาที่ว่าอันรถรุดที่เพิ่นรุดอันหญ้าตองเฮาก็สะออกมาแล้วก็จูด
โดย โดยเขาทางหน้าบ้าน
โดย จูดเอา
โดย ทางหน้าบ้านก็มันสูงก็
เพราะว่า โดย
สะลง
ตัวใดที่มันค่อยมันลุบกะเฮาก็เอาหม่องที่มันสูงมาใส่เนาะแม่เนาะ
โดย
หม่องมันสูงมาใส่ยันฝนตกมายันมันอ่างน้ำบ่แม่นหยังดอกยันมันอ่างน้ำ พออยู่อยู่บ่ถามความรู้สึกดีๆเลย
พออยู่พอ
ฮะ
พออยู่
อยู่พออยู่
โอเคอยู่บ่แม่
โอเค
โอเค
บ่ได้ทุกข์ใจบ่
บ่
บ่ได้ถูกใจความกินก็บ่ได้ถูกอีกโดย
โดย ว่าง่ายๆว่าคือเฮาเว้าหั่นแหละบางเทื่อบางทีน่ะคือเฮาต้อง ไปเล่นน้ำไปเพ้นเนาะชวนกันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหาไข่หมูดงหมูแดง
โดย โดย โดย
อยู่เฮือนใกล้ๆเพิ่นก็สิย้ายมาอยู่พี่
โดย
ไปตู้กลับไปเล่นน้ำเพิ่นไปฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพิ่นพาลูกพาหลานว่ามาแต่
โดย โดย
บ้านโพไซบ่
โดย
แต่โพไซมาย้ายมาอยู่พื้นที่ดินดอนต้นหญ้าให้ ก็มาอยู่นี่แหละ ก็ไปเว้าไปลมน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ขี้คุยหรอกบ้านนี้นะบ่ขี้คุยเฮาเข้าไปด้วยความดีความงามเพิ่นบ่มีไผ
โดย โดย
ให้ไผว่าดอกเนาะแม่เนาะ
โดย
อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
อยู่ได้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ ทางยาน้องสมโอสมโอเป็นไงอยู่ได้บ่เจ้า
อยู่ได้
อยู่ได้เนาะ
โดย
โรงเรียนก็ใกล้ๆนี่นะลูกหลานเห็นบ่หั่นนี่
เห็น
ไปหันแม่โลดโรงเรียนน่ะ
มามือมาก็พาไปตลาดเด้
โดย
ไปเบิ่ง
ย่างไปเนาะ
ย่างไปกับน้องปูปลานี่
โดยผู้ปาวาสนา
น้องวาสนา
โดย
โดย หมอน้อยอยู่ได้อยู่บ่อยู่นี่
ได้บ่ ได้
อยู่ได้เนาะ
<laughs> ทางกระต่ายสิบ่ยังเยินออกลูกเอ้ยสิโต
โดย ว่าง่ายๆก็ เฮ็ดสวนผักสวนหญ้าไปแม่ ปลูกหยังก็ปลูกเดี๋ยวเฮาสิซื้อในผักมาให้ซื้อในหมักทั่วพวกหมักทั่วหมักแตง
โดย
เนาะหมักทั่วหมักแตงหมักเขือบางอย่างมี
เบี้ย ในมะเขือแต่ว่ามีแล้วยังบ่ทันได้หวาน
ในมันของ เม็ดมันบ่เขาย่านแบบปลูกมันสิเป็นหมากอยู่ว่าแบบนั้นน่ะ
โดย เป็น
เป็นอยู่เนาะ
มะเขือธรรมดาเขาเจ้าขายนี่
อ๋อมะเขือธรรมชาติเนาะ
โดย
แบบว่า บ่แม่นมะเขือถุงพี่น้องคันมะเขือถุงเนี่ยเฮาเอาปลูกแล้วมาเอามาเก็บนี่มันส่วนหลายมันบ่อยากเป็นหมากแม่
โดย
มะเขือเฮาซื้อเป็นถุงนี่เป็นปลูกแล้วเก็บแล้วบ่ค่อยเป็นหมากเป็นบ่งาม
มะเขือธรรมดามะเขือข้างกบข้างลาย
โดย แบบว่ารุ่นแต่สมัยตะกี้พุ่นเนาะ
โดย
มันสืบทอดมาแต่กี้พุ่น
เขาเจ้าปลูกแล้ว
เก็บเอาพันธุ์มัน
เขาเจ้าปลูกแล้วซุมแม่เฮ็ดเห็นไปเบิ่งสวนเขาเจ้าปิดแล้วได้ตัวเองว่ะบ่ทันได้ขอปิดก่อนได้ตัวเองเอาโลด
โดย โดยโดย โดย เดี๋ยวเฮาสิซื้อมาให้ตัวใดที่อยู่ในกับ ປູກໄວ້
โดย
ພໍໄດ້ກິນໃນຄົວເຮືອນແຫຼະ ພວກຕົ້ນຂ່າຕົ້ນຫຍັງກໍເອົາບໍ່ແມ່?
เอา ปงหน่อค่ะตรงยางเลย
โดย หน่อข่าหน่อหยังก็ปลูกเอาลงดินได้บ่?
โดย ยังว่ามื้อแลงสิเอาลงว่ะ ทำความสะอาดทางนี้ซะก่อน
โดย หม่องใดที่มันแบบว่าพอเอาลงได้ก็เอาลง ต้นบักฮุ่ง
โดย
ປູກຕົ້ນບັກຫຸ່ງກໍບໍ່ຕ້ອງປູກຫຼາຍດອກ
โดยมะฮุงยังหาก็ขึ้นหน่อยหนึ่ง
โดย จัก 4-5 ຕົ້ນນີ້ກໍພໍແລ້ວບັກຫຸ່ງນະ
กระเบียมังพริกนี่แหละ โดย
4-5 ຕົ້ນນີ້ກໍປາເຕີຊ່ຳຊິກິນແມ່ເອີຍ.
โดย
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຫຍັງ ພໍໄດ້ເກັບກິນຫັ້ນແຫຼະ ພໍໄດ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານກິນ ເພາະວ່າຕໍ່ໄປໃນອະນາຄົດພາຍພາກໜ້າ ເຮົາຕ້ອງມາຢູ່ນີ້ຢູ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່ລະ?
โดย
ມັນຊິໄປໃສດິນດອນຕອນຫຍ້າເຮົານີ້. ກັບອີກຢ່າງນະ ເລື່ອງໃບຕາດິນນະຊ້ານີ້ເດີແມ່ເດີ ບໍ່ໄດ້ງ່າຍດອກ ຕົວນີ້ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ
โดย โดย
ອັນນີ້ດອກ ຕົວນີ້ນະ ຄືແບບວ່າໃບຕາດິນນະ ຄືຕອນແລກເຮົາຊື້ແຕ່ຝັ່ງນີ້ເນາະ ຝັ່ງນັ້ນນັ້ນເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ ແລ້ວບັດນີ້ເອື້ອຍລາວເຫັນແລ້ວ ເອື້ອຍລາວກໍຊື້ໃຫ້ເບິດເລີຍແລ້ວ
โดย
ອັນນີ້ມັນເປັນສອງຕອນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຂໍເປັນໃບຕາດິນໃບດຽວເລີຍ
โดย
ກໍເພິ່ນກໍເລີຍວ່າເພິ່ນຊິມາເຮັດໃຫ້
โดย
ແຕ່ວ່າທາງໃບຕາດິນຝັ່ງນັ້ນນັ້ນ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ພໍ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບອກວ່າເອົາໃບຕາດິນໃບດຽວກໍໄດ້ດອກອ້າຍເອີຍ ວ່າອັນວ່າເຈົ້າຄົວໃສ່ກັນໂນດວ່າ
โดย
ຈັກລະຊິເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຂອງນ້ອງປູປານະ ເຮົາຊື້ແຕ່ດົນຍັງກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ຕົວນັ້ນກໍໄດ້
น้องผู้ป้าก็เว้าคือกันว่า
ຍັງ ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ
ยังบ่ทันได้เพิ่นว่า
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້
โดย
ທາງເຮົາກໍຍັງວ່າຕອນແລກວ່າຊິໂອນໃຫ້ນ້ອງ ບັດຄ່າໂອນໃຫ້ກັບໝື່ນກວ່າບາດ ແລ້ວກັບໃບຕາດິນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ຖາມໝໍສູແລ້ວ ລາວບອກວ່າມັນບໍ່ທັນໄດ້ອອກ ຄືວ່າຄົນອອກໃບຕາດິນມັນເບິດຊຸດມັນຫັ້ນນະແມ່
โดย
ມັນຕ້ອງເຮັດໃໝ່ ວ່າງ່າຍໆ ເພິ່ນເຮັດທີ່ດິນຂາຍ ເພິ່ນຕ້ອງອອກເທື່ອລະ 200-300 ໃບເນາະ ວ່າງ່າຍໆ ຊະ ເພິ່ນຊຸດມັນເບິດແລ້ວລາວວ່າ ດຽວຖ້າເບິ່ງປະມານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຮອດສົງການດອກລາວວ່າ
โดย โดย
ກໍຟັງເບິ່ງວ່າລາວຊິເດີນເລື່ອງໄດ້ມື້ໃດ ເຮົາກໍອັນນີ້ແຫຼະ ເອົາ ຄຳວ່າໄດ້ຂຶ້ນເຊໂປນນີ້ ມື້ອື່ນເຮົາຊິເຂົ້າມາໃໝ່ເດີແມ່ເດີ.
โดย โดย
ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມອີກເທື່ອໜຶ່ງ
โดย
ຢ້ານລູກຫຼານຄິດຮອດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ໂດຍ
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄປກ່ອນນີ້ລະ ດຽວມັນເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງເນາະແມ່ເນາະ ມັນເຂົ້າລັອກ ເຂົ້າລອຍ ດຽວມັນກໍມີຜັກມີຫຍ້າ ມີນັ້ນມີນີ້ປູກ
โดย โดย
ມັນໄດ້ກິນໄດ້ອັນນີ້ກໍສະບາຍດອກ. ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນກໍໂອເຄຢູ່ແລ້ວວ່າ
โอเคอยู่ทอแต่ว่าเฮาแบบว่า
ເຄ
ເຮົານັ່ງ
เฮานั่งแล้วมัน
ເຮົາມັນ
หนัก
ຊັກໂຄກອັນນີ້ທາງບໍ່ຕຽງຊື້ມາໃຫ້ ແມ່ນີ້ມັກແບບນີ້ບໍ່ ຫຼືມັກຢ່າງເຍາະ
อยากแบบ
ໆ ຂອງນ້ອງ ປູປາ?
อยากได้แบบโดย
ເຮົາວ່າຢູ່ ສ່ວນຫຼາຍ ຄົນບ້ານເຮົາໄດ້ມັກແບບ ນັ້ນ ແບບນັ້ນ ສະບາຍເນາະແມ່ເນາະ.
มันสบายเด้ตอนนั้น โดย โดย
ແບບນີ້ມັນຍາກໆແນ່ພີ່ນ້ອງ ມັນ
ยากแน่
ແບບນີ້ມັນຕ້ອງໃຊ້ຫົວສີດ ໃຊ້ຊັກໂຄກ ຫຍັງຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າເຮົາແບບ ເຮົາເອົາ ຂໍໂທດນຳ ເອົາ
โดย
ขันตักลาดนี่มันค่อนข้างสิยุ่งยากเนาะแม่เนาะ
โดย
สำหรับเฮาว่า
โดย
โดยแต่ว่าก็คือเฮ็ดให้มัน มีแต่รอมีเงินมีนั่นพุ่นแหละมา
โดย
ซื้อสะโครกมาใช้ซื้อแนวฉีดใช้
โดย
ให้ส้มโอใหญ่เป็นสาวก่อนเนาะส้มโอเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวพี่น้องเนาะฝากให้เด้อพี่น้องเด้อเขตของน้องส้มโอพี่น้องเนาะ มาทางใดก็ได้พี่น้องเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหรือว่า เฮ็ดที่พักที่เช่าให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ เป็นเสาเป็นเด็กเป็นลาเป็นอิฐเป็นปูนหยังทุกอย่างเลยพี่น้องบ่มีหยังจักอย่างเลยทางลุงนี่บอกไว้เลยว่าบ่มีหยังเลย มีแต่ ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้พี่น้องเนาะก็มีได้แต่ส่ำนั้นเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ ซอยได้เท่าที่ซอยเนาะแม่เนาะ
โดย
ก็ให้ลุง มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย เอา ถ้าฟังเบิ่งอีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้ใดก็ตามแต่พี่น้องเนาะอยากชดอยากซอยให้อีหล่าส้มโอมีเฮือนมีซาน อันนี้แต่ว่าอยู่นี่ก็อยู่ได้อยู่ดอกพี่น้องว่าถึงว่าแต่ว่าภายในอนาคตจะเป็นเศษเป็นสาวมาพุ่นเนี่ยเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
พอถึงว่าอันนี้คันมีไว้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ยันน้องๆเพิ่นให้เป็นเศษเป็นสาวมาบัด ผู้บ่าวมาเล่นผู้สาวมาเล่นบัดบ่กล้าพามาเฮือนเด้ใช้เฮือนเจ้าหัวบ่กล้าพามาแล้วเนาะ
หมู่เพิ่นได้เฮือนงามติ
เด้อเฮ้ยเอาแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
โดย
ตอนนี้นี่บ่คิดถึงเรื่องนั้นดอกว่าไงพอได้กินได้อยากไปมื้อๆก็พอแล้วตอนนี้นะ
โดย
ได้เข้าโรงเรียนพอได้ อ่านได้เขียนออกก็โอเคแล้วล่ะเอาโอเคสนะเนาะสบายดีเด้
โดยสบายดี
อเดี๋ยวลุงสิเข้าไปหาน้องสมโออันน้องปูปลาก่อนเอา
บ๊ายบาย
โดย
ไม้ลุงในลูกหลานมา พอดีควบเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พอดีทางเบายาวเพิ่นโทรมาเข้ามาหา ว่าให้ลุงไปรับออกจากห้องหมอบ่ซั่นว่า เอาสิไปหาอีหล่าปูปลาวาสนาก่อนไปบอกไอ้เพ็ญก่อนเพิ่นโทรถามลุงตั้งแต่นั่นพุ่นได้พี่น้องเอ้ย ลุงเอ้ยเมยว่าซั่นว่าไปเซโปนแล้วบ่ว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะหลานสาวโทรหาแต่เช้าพุ่นยังบ่ทันได้ไปว่ะ บอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอากับข้าวก็อันเดียวกันนี่แหละมันสั่งอยู่ห้านเดียวกันบ่แม่นหยังดอก ลุงก็แล่นมาข้าวบ่ทันได้กินซ้ำพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปหาไอ้เพ็ญนำบัดที่นี่ เอาพี่น้องเอ้ย ปา โธ่พี่น้องเนาะ ทาง เอ้ยเพ็ญเฮ็ดทาน เสียงดัง แซว แซวอยู่ โอ้ย โดย เอาว่ากำลังสิบอกพอดีพี่น้องเนาะว่าสิบอกหลานว่าให้เปิดน้ำใส่ เฮือนแน่เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่น ทางพ่อเราอันว่าให้เปิดน้ำใส่ เอาทางอันว่าลุงลีคือเฮ็ด บ่เต็มใส่ลูกหลาห้องนี่ โดยบ่เต็มเดี๋ยวให้ว่าลุงลีมาอันนี้ให้ลุงลีใส่ไม้ได้นี่ เปิดใส่รถลูกหลาเด้อเปิดใส่ได้หลายได้มาไม่เลยลูกเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่า อันไหนก็เอื้อย โดยสบายดีโดย ได้ยังมักลากินข้าวเที่ยงนะลูก เอาลูกหลานเอาเปิดไว้รถเปิดไว้รถมาเปิดห้องนี้เต็มนะกับมาเปิดใช้ห้องนี้บัดทีนี้น่ะล่ะ เปิดไว้รถเพราะว่า คันน้ำอันนี้เขาก็บ่ต้องนี่เปิดใส่ห้องนี้ให้มันเปียกเนาะมืออื่นมาตัวก็เปิดใส่ไม้นะลูกเด้อให้มันยุบลงเด้อ เพราะว่าตัวนี้เจ้าอีหลาเจ้าก็เปิดใส่เบิดทุกห้องได้ลูกเด้อ
เอาแป้งออกไม่ได้ยังมันถึงแป้งยังมันเปื่อย
โดยตัวนั้นนะตัวนั้นมันมีแป้นบ่เผาบ่เผาอันนี้ก็ได้ดอกตัวนั้น
อันมาลูก
โดยใช้นี่ก้อนลูกละ ตัวนั้นเดี๋ยวจังกันว่าอันนี้เดี๋ยวจังให้ทางทีมงานพอตามาบ่แรงบอกเพิ่นโจมลงไปอันนี้บอกว่าเฮาสิเปิดน้ำใส่ไว้สิเด้อ บอกเพิ่นว่า เอานี่ไปให้ลุงเลยลูกละ บอกว่า ลุงเฮิมบอกว่าให้อันพ่อลุงกันว่าโจมลงไปข้างล่างแน่ลุงเฮิมให้อันเปิดน้ำใส่ไว้สิลูกละเด้อ
โดย
เพราะว่าพ่อเพิ่นนี่แหละผู้เพิ่นซอยนี่เพิ่นอยากให้เปิดน้ำมาไว้ว่าซั่นว่าให้มันเจ็บให้มันแน่นนะลูก คันเฮาบ่มาแล้วมันบ่แน่นนะลูกละ
โดย
เฮาต้องมาไว้มาไว้แต่ก็มันยุบลงไปเฮาก็จังมาใหม่อีกเทื่อนึง โดย เพราะว่า เฮือนนี่ก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยลุงสิให้เพิ่นก่อสองห้องนี่เนาะพี่น้องห้องนี้แล้วก็ห้องนี้แล้วก็ห้องตัวนี้พี่น้องห้องน้ำวาสนาอยู่นี้ ฝั่งนี้ปล่อยโล่งฝั่งนั้นก็ไว้ให้ ปู่ปาวาสนา ซื้อโซฟามานั่ง <laughs> สามห้อง ปล่อยกลางนี่ปล่อยโล่งพี่น้องเนาะฝั่งนั้นก็ปู่ปาวาสนาหรือว่า วาสนากับแม่ทั้งนี้กับปู่ปาหรือว่าจังไดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ได้เฮาเดียว
โดย เดี๋ยว ตอนแรกลุงว่าสิขึ้นเซโปนมื้อนี้ลูกหล่าฟังเบิ่งในหลังเด้อ
โดย
บางเทื่ออาจสิบ่ได้ขึ้นมื้อนี้บางเทื่ออาจสิเป็นมื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยวันจันทร์กับวัน บ่แม่นวันอาทิตย์กับวันจันทร์เนาะพี่น้องเพราะว่าลุงก็ ติดธุระเพราะว่าพ่อเพิ่นสิให้ลุงสั่งแห่สั่งชายมาสั่งแห่สั่ง ชายสั่งทุกอย่างมาแหละให้มันครบแล้วก็ ลุงสิให้ทีมงานพ่อตามาเฮ็ดเลย ตัวนี้ก็ได้เพราะว่า
เอางบค่าสร้างมีแล้วบ่ลูก
ค่าสร้างมาแล้วลูกล่ะทางป้าลอย ป้าลอยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซอยค่าสร้าง
โอ้
ป้าลอยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิตกลงเพิ่นสิซอยค่าสร้างแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โอนเงินมาหรอก
โดย
เพิ่นโทรมาบอกลุงแล้วว่าป้าลอยสิซอยค่าสร้าง 20,000 แต่ว่าค่าอุปกรณ์นี่ก็ทางพ่อตู้กับแม่ตู้ทางพ่อฮักลุงนี่ เพิ่นสิซอยซื้อตัวนี้เดี๋ยวลุงสิโทรบอกเพิ่นว่ายันลุงบ่ทันได้ขึ้นหรอกเพราะว่า ลุงอยากให้มันเคลียร์ตัวนี้ให้มันแล้วก่อนนะสั่งอุปกรณ์สั่ง เฮสั่งทรายมาให้อีหล่าก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวจึงขึ้นไปทางพุ่นก็คือ เพราะว่าขึ้นไปเที่ยวนี้มันบ่ครบกันพี่น้องเอ้ยแบบว่าคือบ่จันบ่บุญบ้านป่าบ่บุญสารวันหรือว่า บ่เสียงหลายๆคนก็บ่ได้ขึ้นไปนะพี่น้องบ่ยาวว่าหยังก็บ่ได้ขึ้นไปแหละ คือ ຂຶ້ນໄປແຕ່ບ່າວຕຽງ ບ່າວຕູນ ແລ້ວກໍບ່າວເມກ ສາມຄົນ ຄັນລຸງຂຶ້ນໄປກໍເປັນສີ່ຄົນ ກໍມັນຂຶ້ນໄປສີ່ຄົນແລ້ວ ຮູ້ສຶກວ່າມັນຈັ່ງໃດບຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າມັນເຮັດວຽກແລ້ວມັນ ເຮົາໄປແບບວ່າກະຈັດກະຈາຍໄປແລ້ວມັນບໍ່ອັນນີ້ປານໃດ. ວາດສະໜາມາໃສ່ນຳໂຕນີ້ນຳລູກຫຼານ ເອົາມາໃສ່ພີ້ບັດນີ້ ປູປາລະ. ໂອ້ຍ ມາໄວ້ເລື້ອຍໆເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ມັນເຕັມແຕ່ພຸ້ນແລ້ວມາໃສ່ພີ້ ມັນເຕັມພີ້ໄປໃສ່ມື້ອື່ນ. ໂອ້ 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 ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ອີຫຼ້າວາງໄວ້ຫັ້ນແຫຼະລູກ ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ. ຖ້າມັນຍຸບມັນຫຍັງລົງກະ ຄືດິນໂຕໃດມັນເຫຼືອເນາະຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ດິນໂຕໃດມັນເຫຼືອນະກະເອົາມາຕັກມາໃສ່.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລຸງລີຕັກມາໃສ່ ມາລຸງລີມານີ້ ລຸງຊິບອກລຸງລີຕັກມາໃສ່ດອກ. ໂດຍ. ເອົາເນາະ ເນາະ ລຸງກໍຊິໂທບອກພໍ່ລາວ ບາງເທື່ອລຸງອາດຊິບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປ ມື້ນີ້ອາດຊິເປັນວັນອາທິດ ຫຼືວ່າວັນຈັນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຢາກເຮັດວຽກທາງນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນແດ່ ໃຫ້ມັນເປັນຊິ້ນເປັນອັນກັບກະຕູບນ້ອງສົ້ມໂອ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມ້າງມາ. ອ້າວ ເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍ ຄືໄດ້ພັນເອົາເອື້ອຍເອີຍ? ແມ່ນຢູ່ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເອົາເຫຼັກຕັດຕັດເອົານັ້ນນະ? ຮະ? ເຫຼັກຕັດນະ?
ບໍ່ ແບບລາວເຫັນມັນບໍ່ພົ້ນເດ້.
ເອີ
ບໍ່ຄືລາຍເລີຍ.
ໂດຍ. ເອົາ ຄືບໍ່ໃຫ້ທີມງານພໍ່ຕາພົນໃຫ້ເອື້ອຍ?
ເອີ ຖ້າເບົາເຕ້ຍມາກ່ອນ.
ໂດຍ ໃຫ້ຊ່າງເຕ້ຍຫັ້ນພົນໃຫ້.
ຄືຫຼໍ່ແທ້.
ຮະ?
ຄືຫຼໍ່ແທ້.
ໂຕ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ເດີ. ອັນເຫຼັກຕັດນະ ມັນຕັດບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ມັນແຂງ ບໍ່ໄດ້ດອກ ຜ່າໂລດ ຜ່າເຂົ້າໂລດ.
ເອີ ເອົາ ຄັນວ່າສົມມຸດເຮົາບໍ່ຮ້ອນ ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ບໍ່ເອື້ອຍເພັນ ຫຼືວ່າແນວໃດນະ? ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ຮ້ອນ ເຮົາກອງໄວ້ນີ້
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນໂງດກໍບໍ່ໄໝ້ເລີຍເນາະ.
ເອີ
ມັນກໍໄໝ້ ມັນກໍໄໝ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກໍໄໝ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແບບນີ້ເລີຍ ມັນຍາວໄປເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອີ.
ຕາກແດດແລ້ວແຫ້ງຂຽວ. ໂອ້ ກໍ
ບໍ່ຂຽວນີ້ໃສເດ້ ໂອ້ຍເນາະ ຍັງນ້ອຍຢູ່ ເວລາໃຫຍ່ມາ ເຂົາເຮັດເອງເຂົາດອກນະ ຄວາມງາມນະ.
ອັນນ້ອງມີໄວ້ຈະໄດ້ຄ່າດອງແລ້ວວ່າເຫີມ.
ໃຜ?
ແລ້ວຜູ້ບ່າວຫັ້ນເນາະ. ໄດ້ໜຶ່ງລະວ່າກະເຈົ້າ.
ປັນໃຫ້ລຸງເຫີມເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ແມ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ ແກນໃຫ້ໝົດນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ຢາກໄດ້ດອກ ຄະແນນວ່າມີຜົວ ມີຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວ ມີຄົນຮັກຄົນແພງແລ້ວ ຄະແນນເຂົາດີນຳກັນ ເຂົາລ້ຽງກັນໄດ້ກໍພໍແລ້ວເຮົານະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ຫຍັງດອກເຮົານະ. ເອົາ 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 ເອື້ອຍລາວວ່າ ເອື້ອຍລາວອັນວ່າມີຄົນທັກມາວ່າ ປ້າ ຊັ້ນວ່າ ໄອ້ເພັນເຮັດແລ້ວ ຊັ້ນໜ້າຂຽວຍົງໆ ຊັ້ນວ່າ. ເອົາ
ບໍ່ ມັນແພ້ເຄື່ອງສຳອາງເດ້.
ເຮົາວ່າເອື້ອຍໄປແພ້ໃສ່ເຄື່ອງສຳອາງຫຼາຍໂພດເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ເອື້ອຍໃສ່ຄຣີມຕົວແດງນັ້ນ ດຳມາເລີຍ ຢ່າມັນ
ເປັນແມ່ໃສ່ປົນມາຈາກແມ່ ແມ່.
ເອີ ເຈົ້າຈະໄປໃສ່ປົນໄດ້ບັດນີ້ ບໍ່ຕ້ອງໄປໃສ່ປົນດອກ.
ມີກັນແດດ
ໃສ່ຕົວໜຶ່ງຕົວດຽວແລ້ວພໍໂລດ.
ຂຽວຢ່າມັນ.
ໂດຍ.
ເອົາ ມື້ ນີ້ນະ ຄືອາດຊິເປັນວັນຈັນພຸ້ນແຫຼະ ວັນຈັນກັບອັງຄານ ອັນແມ່ນວັນ
โอ้ย วันอาทิตย์กับวันจันทร์
ອາທິດກັບວັນ ຈັນຊິຂຶ້ນໄປເຊໂປນພີ່ນ້ອງ ບາງເທື່ອຄັນວ່າເລີຍ ມື້ ນີ້ໄປແລ້ວ
โอ้ยอันบาบุญจะให้เราไปเราเงานอนบุญนะ
ຊາຍໄຜ
บุญนั่นแหละมึงตะน้อยมึงเงานอนตลอดชีวิตนะ
เรา
สั่ง
<laughs>
หายได้
หน่อยนะ
แม่เราหาย
พอแต่งอิ่มแล้วก็นอนบุญนะ
เว้าบุญฟังเด้อบ่บุญมันป่าเอ้ยไอ้เพชรแล้วว่าเจ้า
เงานอนตลอดจะเป็นหยังมันจะเงานอนตายแล้ว
โอ้
เอออันนี้
<laughs> ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยหลอกหมักทั่วออกดอกสะลึได้บาดที่นี่นะ
บัวแม่แน่เลย เออได้ละพุ่นมันหมากไม่ได้เห็นบอก
หมาแล้วพะลุง
เนาะเป็นหมากเลยเด้พี่น้องเอ้ยนะป๊าดจังหน่อยซ้ำสิกินนี่นะ เอาอีก2-3มื้อนี่ยำย่างนะนี่ ซ้ำสิเก็บบาดที่นี่เอ้ยพี่น้อง
อ้าลุง
ใช่
หมาไงเลย
บ้าบุญ
พูดนะ
ย่อ
ป๊าดเป็นหมากเลยพี่น้อง
บาเตี้ยอะไรย่อ
เอาอย่าตกใจ
ตัดค้างกันเลย
เอ้ยเพนเอาชิมก่อนเด้อ
เออชี้หมดเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันอ่อนแล้วว่า
เนาะบ่ฉันใส่ปุ๋ยแล้วบ่นี่
ยังบ่ได้ใส่
ยังบ่ทันได้ใส่เออเฮาสิชิมเลยพี่น้องบ่ต้องล้างเลยพี่น้องเอ้ยปลูกปลาอีหล่าลูกอะคนละครึ่งเฮาคนละครึ่งเฮา กรอบปานใดฟังเสียงพี่น้อง
โอ้ หวาน
หวาน
มันหมากใหญ่เนาะ
ธรรมชาติดีเหรอ เอ้ามาเถอะหน้าบ่ยากมากเลย
เออบ่ได้ยากซื้อเนาะเนาะ
โดยซื้อหมักนาวกับหมักกอกกับอันว่าหมัก เด่นมาแต่ตำเลยหมักพริกมา
แรกแม่ตัดทางมาตัด บ้องเอ้ย
แซ่บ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 
ขาย ใครจะไม่เงินบ่ได้เงิน
ลุงกับปู่ปลาได้กินก่อนหมู่เลยต้นนี่ โดย เอ้ย กินข้าวก่อนเด้อเฮาซื้อตำบักทั่วมากับอันว่า
เออป้าได้ละถึงเดียวไป
ห่อส้มกับมันไข่ต้ม
มาหามาเลยก็
ให้ลูกให้เอื้อยกินเด้
โดย
บัวได้มา
เอาโอเคกันมาบ่ได้ไปมื้อนี้นะคือมื้ออื่นสิเข้ามา เฮาสิมาเข้ามาคุยกับทีมงานพ่อตาเฮาสิให้เรามาเฮ็ดเฮือนให้
เข้ามาพะลุง
คือว่าบัวว่าปลาแรงนี่ว่าสิเมื่อเขาสิเมื่อไหนปลาแรงเนี่ยปลาแรงเขาว่า
ทีมงานพ่อตานะบ่
โดยเพิ่น ว่ามื้ออื่นได้สิเมื่อ
พะลุงไปถามเพิ่นเบิ่ง
บ่ได้เตี้ยบ่เตี้ยบ่เตี้ยว่านั่น
โดย
แรงแล้วเพิ่นเว้า
มื้อแรงแล้วเนาะโอเคโอเคซื้อไอ้โดยสบายดีเด้อเด้อ เดี๋ยวเฮาสิเห็นว่าไปคุยกับเพิ่นก่อนว่าเพิ่น สิเอาจังใดหั้นนะเพราะว่า เฮาสิโทรบอกพ่อฮักเฮาว่าให้แล้วฝากเงินมาแล้วเฮาสิ ไปจัดการ อุปกรณ์การเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นมาก่อเลยในลุงสิไปซื้อ วงกงวงกบนำแน่ทุกอย่างหั่นแหละเนาะ โดย
พวกหล่อแท้เนาะ
โดย ผมนี่บ่รอบ่เอื้อย นี่โดยเอาโอเคลูกหล่ะเอาสบายดีเด้อเอากินข้าวกินน้ำกันเด้อลูกเด้ออย่าลืมปิดน้ำเด้อคันมันเต็มเนี่ยปิดน้ำไว้เด้อ
โดย
น้ำนี่เขาก็บ่ต้องเปิดบาทเดียวหลายๆเทื่อดอกแต่ว่าให้มันเต็มช่องห้องนะครับก็ปิดไว้แล้วก็เฮาจะมาเปิดอีกเทื่อนึงทีนั้นล่ะ
โดย
อย่าน้ำมันเบิดเดี๋ยวน้ำมันเบิดเดี๋ยวมันสิมีปัญหาเรื่องไหลแล้วลูกหลานเด้อ
โดย
โดยโอเคโอเคคันลุงบ่ได้ขึ้นเหนือมื้อนี้เดี๋ยวลุงสิ เข้ามาหาไม้เด้อลอยเด้อ โดย
ไม่
เอา อันไหนโอ้ไม่ฉันว่าหลานว่า โดยไปพี่น้องเอ้ย คันว่าบ่ได้ขึ้นเหนือลุงกะสิ มาเฮ็ดบ้านนี่ให้ไปเพ้นให้มันแล้ว ปิดอย่าลืมปิดน้ำนะลูกเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาลุงเหิมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ